ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับนาข้าวในข้าวนาปีเป็นหลักนะครับเนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงของต้นเดือนตุลาคมเป็นช่วงของข้าวนาปีกำลังตั้งท้องกันนะครับสำหรับข้าวพันธุ์หนัก นะส่วนข้าวพันธุ์เบานี่ก็ทยอยออกรวงกันแล้วนะครับทีนี้ข้าวพันธุ์หนักมีอะไรบ้างก็เป็นกลุ่มของมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากขหกนะครับแล้วก็กลุ่มของเตี้ยหอมซิโต้นะครับส่วนกขสิบห้ามะลิเบาเนี่ยก็ กำลังเริ่มจะออกรวงกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าในช่วงนี้ของข้าวนาปีเนี่ยเราจะบำรุงอะไรบ้างหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้าแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันและก็ได้อย่างไรบ้างครับสำหรับช่วงนี้นะครับข้าวตั้งท้องปัญหาที่เจอกันนะส่วนใหญ่เลยก็คือเกษตรกรจะเจอปัญหาในเรื่องของโรคของข้าวนะโรคของข้าวทีนี้เรามาดูโรคของข้าวนี่มีอะไรบ้างนะครับโรคของข้าวนี่เราจะแบ่งกันด้วยเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะฮะคือกลุ่มจากโรคที่เกิดจากเชื้อราโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียแล้วก็โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับสามโรคกลุ่มนี้นะก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นในข้าวนาปีเป็นหลักทีนี้ เราก็มาดูกันว่าโรคที่ระบาดรุนแรงและมีประวัติการระบาดมานี่มีอะไรบ้างทั้งสามกลุ่มที่กล่าวมาเนี่ยอาจจะไม่ไม่ใช่ระบาดทุกพื้นที่นะฮะแต่ทีนี้เรามาดูโรคยอดนิยมโรคที่มักจะเกิดขึ้นกันบ่อยๆกลุ่มแรกเลยนะครับโรคที่เกิดจากเชื้อรานะตัวแรกเลยก็คือโรคใบไหม้นะครับโรคใบไหม้เนี่ยก็จะมีเป็นจุดเหมือนตากบนะขอบใบตรงกลางเนี่ยจะเป็นแห้งนะครับแล้วพอจุดเล็กๆเราก็ลามขึ้นเรื่อยๆลามขึ้นเรื่อยๆก็เป็นทั้งใบก็จะ ไหม้ไปทั้งใบเลยอันนี้ก็เรียกว่าโรคใบไหม้ นะครับโรคที่สองใบจุดสีน้ำตาล ใบจุดสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นจุดสีน้ำตาลเลยนะตามชื่อของเชื้อโรคเลยนะของโรคโรคเลยนะก็คือเป็นจุดสีน้ำตาลเต็มใบเลยนะครับอันนี้ก็จะลามไปเรื่อยๆก็ใบก็จะแห้งเหมือนกันอันนี้โรคตัวที่สองส่วนโรคตัวที่สามนะที่เจอกันก็คือแล้วก็สำคัญแล้วก็เจอกันเยอะมากโดยเฉพาะในกลุ่มของอีสานตอนกลางจนถึงอีสานตอนล่างนะครับก็คือโรคคอรวงเน่า นะครับโรคคอรวงเน่ากับโรคใบไหม้เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันเนื่องจากเกิดจากเชื้อตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้ามีการระบาดของโรคใบไหม้แล้วมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นโรคคอรวงเน่าด้วย ลักษณะของโรคคอรวงเน่าก็คือสมมติอันนี้เป็น รวงข้าวนะครับแต่ตรงนี้เป็นก้านก้านใบก้านข้าวนะครับ ตรงคอตรงเนี้ยเขาเรียกว่าคอ นะครับมันจะมีจุดเป็นสีน้ำตาลนะคล้ำๆดำๆนะครับถ้าตรงนี้แหละเขาเรียกว่าโรคคอรวงเน่า เป็นแล้วมันสร้างความเสียหายให้กับข้าวได้ไงครับก็คือเม็ดลีบทั้งรวงเลย นะครับเม็ดลีบทั้งรวงเลยถ้าเป็นคอรวงเน่าเสียหายเยอะมากนะครับอันนี้โรคนี้เป็นโรคที่สำคัญมากในกลุ่มของข้าวภาคอีสานตอนกลางและอีสานตอนล่างนะครับก็คือกลุ่มของข้าวมะลินะทั้งกขสิบห้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันเยอะเพราะฉะนั้น สองโรคนี้สัมพันธ์กันเพราะนั้นต้องรักษาและดูแลให้ดีหมั่นตรวจแปลงให้ดีนะครับก็คือโรคใบไหม้และคอรวงเน่านะครับส่วนโรคต่อไปที่เกิดจากเชื้อราก็คือเรื่องของเมล็ดด่าง นะครับเมล็ดด่างในข้าวนาปีนี่อาจจะเจอบ้างแต่เจอไม่เยอะแต่อาการเกษตรกรจะต้องดูให้ดีนะครับก็คือตรงเปลือกใบมันจะมีเป็นสีดำๆนะแต่ถ้าดำเป็นจุดๆนี่อาจจะเกิดจากแมลงพวกกลุ่มกลุ่มของ แมงสิงหรือว่าเต่าแตงแต่ถ้า ดำไปครึ่งเมล็ดนะฮะดำไปครึ่งเม็ดนะฮะ ที่ไม่ใช่เป็นจุดนะก็คือลามไปเม็ดเลยเนี่ยอันนี้เรียกว่าโรคที่เกิดจากเมล็ดด่างเรียกว่าโรคเมล็ดด่างเกิดจากเชื้อรา นะครับอันนี้คือโรคที่เกิดจากเชื้อรายอดนิยมเลยก็คือใบไหม้ใบจุดสีน้ำตาลคอรวงเน่าแล้วก็เมล็ดด่างนะครับแล้วอีกโรคตัวหนึ่งนะที่เป็นกันเยอะเหมือนกันก็คือเรื่องของกาบใบแห้งนะครับกาบใบแห้งนี่ในกลุ่มข้าวนาปีก็จะเจอกันบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมาก นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มของโรคที่เกิดจากเชื้อราทั้งหมดเลยทีนี้เรามาดูว่าโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมีอะไรบ้าง สำหรับโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียก็มีอยู่ตัวเดียวที่เป็นกันเยอะมากเลยก็คือขอบใบแห้งนะครับโรคขอบใบแห้งนี่อาการเป็นยังไงครับอันนี้สมมติว่าเป็นใบข้าวนะฮะ ขอบใบแห้งนี่แน่นอนเลยตามชื่อของโรคเลยนะฮะมันจะเริ่มเป็นที่ขอบใบก่อนเลยด้านใดด้านหนึ่งนะขอบใบก่อนลามจากปลายใบลงมาลงล่างมาเรื่อยๆด้านใดด้านหนึ่งเป็นแล้วก็ลามเข้ามากินในเนื้อใบ นะครับถ้าเป็นหนักๆมันก็จะแห้งจากปลายใบลงมาเรื่อยๆอันนี้โรคขอบขอบใบแห้งเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ลักษณะของเชื้อแบคทีเรียเนี่ยถ้าเกิดแล้วนะครับมันจะลามหรือว่าระบาดเนี่ยเร็วมากนะครับเพราะนั้นใครที่มีปัญหาว่าขอบใบเริ่มแห้งนี่ต้องรีบฉีดแต่เนิ่นๆเลยนะครับถ้ามันลามเร็วเนี่ยถ้ามันลามไปแล้วนี่การรักษานี่จะยุ่งยากมากแล้วก็อาจจะฉีดถึง สองสาม รอบนะครับโรคขอบใบแห้งที่มีประวัติการระบาดมาในบ้านเราเยอะๆก็คืออีสานตอนกลางกับอีสานตอนบน นะครับคาดว่าในกลุ่มของข้าวเหนียวกขหกเนี่ยจะเจอกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับในกลุ่มในนาข้าวนะครับส่วนกลุ่มที่สามก็คือโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสก็เป็นกลุ่มของโรคใบสีส้มอันนี้ก็ การดูแลรักษานี่จะ ไม่ไม่ยากมากนะครับแต่ว่าตัวที่ทำให้เกิดการลามไปทั่วๆไปนี่เกิดจากเพลี้ยจักจั่นสีเขียวเพราะฉะนั้นถ้าเจอโรคใบสีส้มแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการกำจัดตัวเพลี้ยจักจั่นสีเขียวด้วยแล้วก็โรคใบสีส้มเราก็ไปกระตุ้นการแตกรากแล้วหลังจากนั้น ต้นข้าวก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือโรคในนาข้าวสามกลุ่มด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น เกษตรกรท่านใดนะที่อยู่ในช่วงนี้เป็นช่วงของต้นเดือนนะต้นเดือนเลยประมาณวันที่สองตุลานี้นะฮะอยู่ในต้นเดือนข้าวของเราตอนนี้อยู่ในช่วงของกำลังตั้งท้องนะตั้งท้องเล็กท้องใหญ่กันในช่วงนี้เลยสำหรับข้าวพันหนักกลุ่มมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากขหกแล้วก็ตัวกลุ่มของเตี้ยหอมซิโต้นะครับก็เป็นท้องใหญ่ๆเพราะนั้นให้สังเกตดูตอนเช้าถ้ามีน้ำค้างลงเยอะๆนะครับน้ำค้างลงเยอะๆให้รีบไปตรวจแปลงเลยนะครับถ้ามีอาการดังที่ผมกล่าวมานี่ก็ให้รีบทำการฉีดพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดโรคราหรือวิธีการใดวิธีการหนึ่งต้องรีบกำจัดนะครับถ้าไม่เช่นนั้นมันจะลามมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะตอนที่ว่าถ้ามันไปลามช่วงข้าวที่กำลังออกดอกออกรวงตากเกสรเนี่ยเราไม่แนะนำให้ฉีดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีฉีดตอนข้าวระยะตั้งท้องท้องเล็กท้องใหญ่ตอนนี้นี่เป็นการใครยังไม่มีก็ฉีดป้องกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่มีเริ่มต้นแล้วก็ให้รีบฉีดด้วยได้นะครับเพราะไม่ฉะนั้นนี่ถ้ามันลามเข้าไปแล้วนี่ความเสียหายที่เกิดกับข้าวนี่เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นขอบใบแห้ง คอรวงเน่าใบไหม้เมล็ดด่างเสียหายเยอะมากนะครับอย่างที่ประวัติหลายปีที่ผ่านมานะเจอกันเยอะมากอีสานใต้นี่โดนคอรวงเน่าระบาดเข้าผลผลิตลดเกินครึ่งเลยนะครับครับอันนี้ก็คือโรคเกิดในข้าวทีนี้เรามาดูวิธีการป้องกันกำจัดเราจะป้องกำจัดด้วยอะไรบ้างนะครับทางผมเองก็มีตัวสินค้าแนะนำเป็นเรียกว่า ชุดครบทุกโรคจบในชุดเดียวนะครับ สามารถป้องกันและกำจัดได้ทั้งโรคที่เกิดจากเชื้อราโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับเรียกชุดว่าครบทุกโรคจบในชุดเดียวนะครับก็ประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างตัวแรกเลยนะครับนี่ตัวนี้เลย บี บี โซ นะครับอันนี้ บี บี โซ นะครับ บี บี โซ นี่เป็นตัว ป้องกันและกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อราประเภทกลุ่มของโรคใบไหม้ใบจุดสีน้ำตาลคอรวงเน่าและเมล็ดด่างนะครับอันนี้ก็คือตัว บี บี โซ นะครับตัวที่สองนะครับตัวที่สองก็คือตัวสิงไว้แบกนะครับสิงไว้แบกเนี่ยเป็นตัวยาที่ใช้ในการรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสเป็นหลักแล้วต้องกระตุ้นช่วยในการฆ่าเชื้อ ราได้ด้วยแต่โดดเด่นมาทางแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับอันนี้ก็คือสิงไว้แบกนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับ พระเอกตลอดกาลของเรานะครับอาวอนกาดนะครับอาวอนกาดเนี่ยเป็นตัวยาที่ช่วยในการแก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำทำให้น้ำเหมาะต่อการฉีดพ่นยาน้ำกระด้างน้ำไม่ดีนี่มันมีผลต่อประสิทธิภาพของยาทำให้คุณภาพยานี่ลดลงได้ แต่ถ้าใช้ตัวอวอนการ์ดนี่แก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำได้นอกจากแก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำได้ด้วยตัวนี้ช่วยทำให้ยาสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวนี่เข้าเนื้อกันได้ดีโดยที่ไม่เกิดการแยกชั้นนะครับเพราะยาที่แยกชั้นนี่ประสิทธิภาพมันก็จะไม่สม่ำเสมอเพราะนั้นสำคัญมากนะใครที่ใช้ยาตั้งแต่สองตัวขึ้นไปเนี่ยตัวอวอนการ์ดจะช่วยทำให้เนื้อยาเนี่ยเข้าเนื้อกันได้ดีนะครับโดยไม่เกิดการแยกชั้นนะครับแล้วนอกจากนั้นตัวอาวอนการ์ดยังเป็นตัวแพร่กระจายใบนะความเร็วในการแพร่กระจายใบคือระดับวินาทีเลยนะครับวินาทีนี่คือเร็วมาก นะ เร็วมากระดับวินาทีฉีดไปเป็นปุ๊บนี่ฟุบเข้าไปเลยนะครับทำให้ตัวยาเนี่ย เข้าไปในต้นข้าวนี่ได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วเข้าไปได้หมดจดเลยนะครับอันนี้ก็คือตัว อาวอนการ์ดเพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดนะครับที่ใช้อาวอนการ์ดแล้วนี่ไม่ต้องใช้ยาจับใบอีกแล้วนะตัวนี้ตัวเดียวนะใช้ได้เลยนะครับแล้ว ใช้กับเครื่องอุปกรณ์การฉีดอะไรได้บ้างครับอาวอนการ์ดนี่ใช้กับ เครื่องฉีดพ่นยุคใหม่ได้เลยก็คือโดรนพ่นยานะครับอาวอนการ์ดนี่ใช้กับโดรนได้นะครับใช้กับเครื่องฉีดยาสะพายหลังกับรถฉีดยาได้ใช้กับเครื่องมือการฉีดพ่นได้ทุกชนิดเลยนี่คืออาวอนการ์ดนะครับเราทำมาเพื่อโดรนโดยเฉพาะอยู่ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาวอนการ์ดหนึ่งเดียวตัวนี้นะครับ มีคุณสมบัติถึงสี่อย่างด้วยกันนะครับแก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำทำให้ยาในเข้าเนื้อกันได้ดีแพร่กระจายใบแล้วก็ใช้กับอุปกรณ์การฉีดพ่นยาได้ทุกชนิดเลยนี่คืออาวอนการ์ดนะครับอ่าครับนี่ก็คือ ชุดยาครบทุกโรคจบในชุดเดียวนะครับ บี บี โซ บวกสิงไว้แบกแล้วบวกกับอาวอนการ์ดนะครับ ยาชุดนี้ไม่แนะนำให้ฉีดในข้าวระยะออกดอกหรือกำลังตากเกสรนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดนะที่จะฉีดแนะนำให้ฉีดป้องกันหรือรักษาเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆหรือถ้ามันเป็นหลังจากตอนออกดอกแล้วฉีดไม่ทันก็รอฉีดตอนหลังจากสลัดเกสรคือในระยะเป็นน้ำนมนะครับหรือกำลังสร้างแป้งก็เป็นอีกระยะหนึ่งที่ฉีดได้นะครับแต่ตอนนั้นการรักษานี้แน่นอนข้าวนี่เกิดการเสียหายไปแล้วไม่สามารถหายได้เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะครับสำหรับที่นาของเกษตรกรท่านใดที่มีประวัติการระบาดของโรคที่ผมกล่าวมานี้นะครับแนะนำเลยนะครับให้ฉีดในตอนข้าวตั้งท้องท้องใหญ่มานใหญ่นะครับฉีดระยะนี้จะดีที่สุดนะครับทำให้ข้าวเราไม่เกิดการเสียหายนะครับทีนี้หนึ่งชุดของ บี บี โซ บวกสิงห์ไม่แบกนี่ชุดนี้นะครับ เราทำมาสองชุดคือชุดใหญ่กับชุดเล็กชุดใหญ่นี่ได้ฉีดได้พื้นที่ทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ไร่นะครับชุดครบทุกโรคจบในชุดเดียวนะครับ บี บี โซ บวกสิงห์ไว้แบกชุดใหญ่จะได้อยู่ สิบถึงสิบสอง ไร่นะครับ ส่วนชุดเล็กนะเราก็ทำชุดเล็กมาให้ด้วยนะครับนี่ชุดเล็ก ชุดเล็กนี้ก็จะได้อยู่ประมาณห้าไร่ถึงหกไร่นะครับ บี บี โซ บวกกับสิงห์ไวแบกนะครับเพราะฉะนั้นในข้าวระยะตั้งท้องช่วงนี้นะครับแนะนำให้เกษตรกร ฉีดป้องกันเลยจะเป็นการดีกว่าที่เราจะไปรักษาเพราะการฉีดรักษาไม่ถึงข้าวนี่โดนทำลายเสียหายไปแล้วนี่ไม่สามารถกลับคืนมาได้นะครับแต่ถ้าเรามีประวัติว่าเคยระบาดมาใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มที่จะระบาดเพิ่มขึ้นนี่หรือระบาดในปีนี้มีโอกาสสูงมากเพราะฉะนั้นถ้าฉีดป้องกันเลยนี่จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับครับทีนี้เกษตรกรหลายท่านก็สอบถามมาว่าแล้วอยากจะฉีดป้องกัน แล้วช่วงนี้นะครับปีนี้ราคาปุ๋ยค่อนข้างจะสูงก็อยากจะฉีดยาบำรุงฮอร์โมนฮอร์โมนด้วยนี่ถามว่าจะบวกเข้ากับตัว บี บี โซ สิงห์ไว้แบกและอวันกาศได้ไหม บอกได้เลยว่าถ้าเป็นของเราที่เราแนะนำนี่ก็คือตัวนี้เลยนะครับชุดบำรุงเลยนะครับชุดบำรุงชุดนี้เลยนะครับก็ซิโก้เคสตรองโกรนะครับซิโก้เคสตรองโกรเป็นปุ๋ยน้ำฮอร์โมนครบทุกชนิดเลยนะครับอันนี้เราสามารถบวกเข้ากับ บี บี โซ และสิงห์ไวแบกได้เลยนะครับสำหรับตัวซิโก้เคเราก็ทำมาสองชุดเหมือนกันนะครับ เป็นชุดเล็ก และก็ชุดใหญ่นะหนึ่งชุดก็ได้อยู่สิบสองไร่ส่วนชุดเล็กได้อยู่หกไร่นะครับสามารถบวกเข้ากับชุดครบทุกโรคจบในครั้งเดียวได้เลยนะครับอันนี้ก็คือตัวยาบำรุงเพราะว่าเกษตรกรหลายท่านก็สอบถามมาว่าไหนๆก็จ้างฉีดแล้วหรือว่าฉีดเองแล้วนี่ไม่อยากจะลุยหลายรอบไม่อยากให้โดนบินไปหลายๆรอบนะครับก็จะประหยัดการจ้างก็ฉีดครั้งเดียวให้เสร็จโดยการใช้ทั้งชุดครบทุกโรคจบในครั้งเดียวนะ บี บี โซ บวกสิงห์ไว้แบกแล้วบวกเข้ากับยาบำรุงนะปุ๋ยน้ำซิโก้เคสตรองโกรได้เลยนะครับไม่ต้องแยกฉีดผสมได้อันนี้ยืนยันได้เลยนะครับเพราะเราก็ขายออกไปเยอะแล้วก็ฉีด เยอะมากทั้งโดรนทั้งสะพายหลังได้หมดเลยครับเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะเอาชุดครบทุกโรคจบในชุดเดียวบวกกับซิโก้เคสตรองโกรไปฉีดนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางที่เป็นแฮปปี้การเกษตรแล้วก็ออนไลน์น้องใหม่ที่กำลังมาแรงนะครับ ชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับก็เป็นออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่กำลังโด่งดังอยู่ในสื่อโซเชียลปัจจุบันนี้แล้วก็เฮลโหลการเกษตรของมหาสมบัตินะครับก็อันนี้เป็นสื่อออนไลน์ทุกช่องทางของกลุ่มเครือข่ายไทยเจริญพาณิชย์แล้วที่หน้าร้านนะครับก็มีที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เข้ามาสอบถามเข้ามา เอาตัวอย่างมาให้ที่ร้านดูได้เลยนะฮะเราก็จะจัดยาให้อย่างดีเลยนะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญก็ขอแนะนำสินค้าในนาข้าวในช่วงข้าวตั้งท้องไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ